วันนี้ทั้งวันจะเป็นวันที่ดี หรือเป็นวันที่แย่ ความคิดจะเป็นตัวกำหนดมัน ถึงเวลาแล้วที่คุณจะปลดปล่อยความกังวลเหล่านั้น และให้ความสนใจไปกับปัจจุบัน ช่วงเวลาในตอนเช้าคือช่วงเวลาที่สำคัญที่สุด ที่จะเป็นโอกาสให้คุณได้ผ่อนคลาย ปลดปล่อยความกังวล และเตรียมตัวให้พร้อมเพื่อรับวันอันแสนวิเศษนี้ เราจะมีความคิดที่เราคิด และคำพูดที่เราพูด จะหล่อหลอมโลกใบนี้ และประสบการณ์ของเราเสมอ คนส่วนใหญ่มักจะคิดแบบเดิมๆ นั่นก็คือการคิดลบ แล้วก็ไม่ตระหนักถึงว่าความคิดลบเหล่านั้นน่ะส่งผลเสียกับตัวเองมากขนาดไหน แต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราตระหนักรู้ในเรื่องนี้ เราก็จะไม่ติดอยู่ที่เดิมอีกต่อไป เราจะเริ่มเปลี่ยนทิศทางความคิดของเรา และจะเลือกคิดบวกเสมอ ลองนึกภาพว่าจิตใจคุณเปรียบเสมือนกับสวนดอกไม้ ที่ธรรมชาติของความคิดต้องการแสงแดดและน้ำเพื่อการผลิบาน ความคิดก็เปรียบเสมือนกับแสงแดดและน้ำที่จะทำให้ดอกไม้ในสวนผลิบานสวยงาม ความอดทนเป็นกุญแจอีกดอกหนึ่งที่สำคัญ แต่ละก้าวเล็กๆที่คุณได้ก้าวทุกๆวัน จะหล่อหลอมให้เติบโตเป็นรูปเป็นร่าง เป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ความคิดของเราคือสิ่งที่ทำให้เกิดสิ่งที่เป็นจริง การโปรแกรมจิตหรือว่า affirmation เป็นเครื่องมือที่ทรงพลังสำหรับที่จะเปลี่ยนชีวิต สิ่งที่ทำให้การโปรแกรมจิตได้ผล ก็เพราะว่ามันเป็นการที่เรากำลังหยั่งลึกลงไปยังขุมพลังอันน่าอัศจรรย์ของความคิดและความเชื่อ ความคิดสร้างสิ่งให้เกิดขึ้นเป็นจริง และด้วยการใช้คำโปรแกรมจิตหรือคำพูดยืนยันเชิงบวกนี้ ก็เพื่อใส่โปรแกรมลงไปในจิตใจของเรา เป็นโปรแกรมใหม่ๆ ที่จะสร้างความสุข ความรัก และชีวิตที่มั่งคั่ง การ affirmation นี้สามารถใช้ได้ทุกเมื่อที่คุณต้องการ เมื่อคุณต้องการเปลี่ยนโฟกัส หรือต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตไปสู่จุดที่คุณต้องการ และเวลาที่จะใช้โปรแกรมจิตให้ได้ผลดีที่สุด นั่นก็คือการพูด affirmation หรือโปรแกรมจิตทันทีหลังจากตื่นนอนตอนเช้า เพราะมันเป็นช่วงเวลาที่สมองอยู่ในคลื่นอัลฟา มันจะทำให้การที่เราใส่โปรแกรมจิตใหม่ๆเข้าไปเนี่ย สามารถที่จะส่งเข้าไปถึงยังระดับจิตใต้สำนึก การเริ่มต้นวันใหม่ของคุณด้วยโปรแกรมจิตนี้ จะสามารถสร้างความรู้สึกที่เป็นบวกให้กับวันนั้นๆได้ ใช้โปรแกรมจิตนี้เป็นเหมือนดวงดาวอันสุขสว่างนำทางให้กับคุณ เรามาเริ่มต้นด้วยการพูด affirmation นี้ ด้วยการประกาศความจริงเหล่านี้อย่างจริงจัง มั่นคง ด้วยความเชื่อ เพราะความคิดเหล่านี้จะถูกส่งไปยังจิตใต้สำนึก และจะดึงดูดให้ทุกสิ่งกลายเป็นจริงการเปลี่ยนแปลงเป็นเรื่องง่ายสำหรับฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งเหลือเฟือ ความเจริญรุ่งเรืองหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตฉันอย่างง่ายดายฉันเชื่อว่าฉันเลือกทางที่ถูกต้องเสมอ ฉันเป็นคนพิเศษและมีคุณค่า ฉันยืนหยัดและภูมิใจในตัวเอง ฉันดึงดูดผู้คนที่คิดบวก มั่นใจ เข้ามาในชีวิตของฉันเสมอ ฉันสามารถทำให้ความฝันเป็นจริง ฉันกล้าหาญและมั่นใจ ฉันเป็นผู้ควบคุมความคิดและอารมณ์ของตัวเอง ความรักที่ฉันส่งออกไป ดึงดูดความรักเข้ามาหาฉันเสมอ ฉันคู่ควรจะได้รับความสุขและความสำเร็จ ฉันเชื่อมั่นในสัญชาตญาณและคุรุในตัวฉัน ฉันซาบซึ้งในความพิเศษและความสามารถซึ่งเป็นของขวัญอันล้ำค่าที่ฉันได้รับมา ฉันเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นทุกวันทุกวัน ความสำเร็จคือธรรมชาติที่ติดตัวฉันมาตั้งแต่กำเนิด และฉันอ้างสิทธิ์ในความสำเร็จเหล่านั้น ณ บัดนี้ ฉันซาบซึ้งในสิ่งดีๆที่มีในชีวิต ฉันขอบคุณสิ่งดีๆทุกสิ่งในชีวิต ชีวิตของฉันดีขึ้นทุกวันทุกวัน ฉันเชื่อมั่นในความสามารถของตัวเอง ที่จะสามารถสร้างชีวิตในแบบที่ฉันต้องการ ฉันคู่ควรกับทุกความสำเร็จ สิ่งดีๆ โอกาสดีๆ หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของฉันอย่างง่ายดาย ฉันคือผู้สร้างสรรค์และเปิดเผย ฉันไว้วางใจให้จักรวาลนำทางให้กับฉัน ฉันได้รับการนำทางโดยสัญชาตญาณของฉันเอง เส้นทางของฉันชัดเจน สว่างไสว อย่างมีเป้าหมาย ฉันคือผู้ควบคุมชะตาชีวิตของตัวเอง ฉันเปิดรับโอกาสใหม่ๆที่นำไปสู่ความสำเร็จ ฉันมีสุขภาพดี แข็งแรง เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง ฉันเชื่อมั่นในความสามารถที่จะนำทางไปสู่เป้าหมายของตัวเอง ความสำเร็จของฉันเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้คนมากมาย ฉันขอบคุณทุกความสำเร็จ ฉันขอบคุณทุกความสำเร็จที่ฉันดึงดูดเข้ามาในชีวิต คุรุของฉันนำทางให้กับฉัน ฉันยินดีเปิดรับความมั่งคั่งทางการเงินมาสู่ชีวิต ฉันเรียนรู้อยู่เสมอเพื่อการเติบโตในเส้นทางชีวิตสู่ความสำเร็จ ฉันคือคนสำเร็จ ฉันมั่นใจในตัวเอง ฉันเชื่อในจังหวะชีวิตและเวลาที่เหมาะสม ฉันพร้อมโอบรับศักยภาพที่แท้จริงของตัวเอง ความสำเร็จเป็นผลลัพธ์ตามธรรมชาติจากการลงมือทำอย่างหนักของฉัน ฉันเปิดรับทุกโอกาสใหม่ๆที่นำไปสู่ความสำเร็จ ฉันเป็นกระจกสะท้อนความรักสู่โลกใบนี้ด้วยการเริ่มต้นจากตัวฉันเอง ชีวิตของฉันเต็มไปด้วยโอกาสมากมายไร้ขีดจำกัด ฉันเติบโตขึ้นทุกวันเพื่อไปสู่ตัวฉันในเวอร์ชั่นที่ดีที่สุด ฉันเปิดรับประสบการณ์ใหม่ๆและพร้อมแล้วที่จะเติบโต ฉันเลือกที่จะเชื่อในตัวเองและความสามารถของตัวฉันเอง ฉันเป็นตัวของตัวเองมากขึ้นทุกวันทุกวัน ฉันเข้าใกล้ความฝันมากขึ้นทุกวันทุกวัน ฉันมีศักยภาพที่นำไปสู่ความสำเร็จอย่างไร้ขีดจำกัด ความมั่งคั่งเหลือเฟือเจริญรุ่งเรืองหลั่งไหลเข้ามาหาฉันอย่างง่ายดาย ฉันพร้อมแล้วที่จะโอบรับศักยภาพที่แท้จริงในตัวเอง ฉันเชื่อมั่นในความสามารถที่จะทำให้ความฝันเป็นจริง และมีชีวิตแบบที่ฉันปรารถนา ฉันดึงดูดสถานการณ์ที่จะหล่อหลอมให้ตัวฉันเป็นคนที่ฉันต้องเป็น เป้าหมายเล็กๆของฉันเป็นบันไดต่อกันขึ้นไปสู่เป้าหมายที่ยิ่งใหญ่ของฉัน
ไม่ใช่
ฉันคู่ควรกับความสำเร็จที่ฉันต้องการ ฉันเพิ่มพูนความรู้อยู่เสมอ ความท้าทายที่ฉันเจอทำให้ฉันเติบโตมากขึ้น ฉันเป็นผู้กำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง ศักยภาพอันมากมายของฉันมีอย่างไร้ขีดจำกัด ในทุกวันฉันตระหนักรู้ถึงความเป็นตัวเองมากขึ้นมากขึ้น ฉันกำลังก้าวข้ามกำแพงเพื่อขึ้นไปสู่จุดที่สูงขึ้น ฉันเป็นในสิ่งที่ฉันมีประสบการณ์ ฉันภูมิใจในเส้นทางชีวิตของฉัน ฉันเชื่อมั่นในสัญชาตญาณของตัวฉันเอง ฉันกำลังสร้างการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดความมั่งคั่งและความสำเร็จ การลงมือทำของฉันสร้างความก้าวหน้าในชีวิต ฉันกำลังก้าวย่างเพื่อมุ่งหน้าสู่ความฝัน ฉันมองเห็นความงดงามในตัวเองและในตัวผู้อื่น ฉันเป็นผู้เขียนบทชีวิตของตัวฉันเอง ฉันรู้สึกขอบคุณกับพรและความโชคดีทั้งหมดที่ฉันได้รับ ฟังโปรแกรมจิตนี้ซ้ำๆเป็นประจำด้วยความมั่นใจ ความสำเร็จความมั่งคั่งจะหลั่งไหลเข้ามาสู่ชีวิตคุณอย่างง่ายดาย จำไว้ว่าคุณคือผู้กำหนดชีวิตของตัวคุณเอง ขอบคุณทุกท่านที่เป็นส่วนหนึ่งในการเดินทางของชีวิตของกันและกัน และร่วมกันแบ่งปันความรัก ความสุข ความคิดบวกออกไป และขอบคุณลูอิสเฮย์สำหรับแรงบันดาลใจสำหรับโปรแกรมจิตนี้ หวังว่าจะได้พบกับทุกท่านอีกนะคะ ครูจอย Miracle of Joy สวัสดีค่ะ